คุณนำไปเบิ่งเขาเจ้าไปส่งใส่ ไปลุดๆ ไป อ่ะ ไปเบิ่งอันหม่องเขาเจ้ามาซื้อควายซะก่อน แล้วก็สิออกเมือพี่น้อง เพราะว่าสิไปหว่านข้าว ย่านน้ำบกหนีปลา หน้าน้ำสูบพี่น้อง หน้าข้าวหน้าปัง เฮ็ดนาเด้ น้ำท่วมข้าวเด้ อันน้ำท่วมข้าวมันบ่ได้มีข้าวเหลือพอต้นเนี่ย บ่ได้เกี่ยวข้าวจักต้นพี่น้อง น้ำท่วมเบิด ต้องเฮ็ดนาปังเนี่ยบัด โอ้ ไปเนี่ยเจ้าก็ได้ผู้สาวเฮี้ยงไปแท้ หมานเนาะ หมานอยู่บ่ ไม่ใช่
หมานแต่เสียก
หมานแต่เสียก <laughs> นี่พี่น้องเขาจะเอามาขึ้นทั้งที รถเขามาซื้อก็หลายเด้ ให้ห่างเอาควายเขามาส่ง เขาเจ้าไปขึ้นใช้แล้วเมื่อกี้ไหลหลุดไป พามาเลาะเบิ่ง ไม่ก้านหมาแน่มื้อเนาะ
ครับ พอได้อยู่ครับมื้อนี้
พอได้อยู่แม่นบ่
ครับ
พี่น้องฟังทั้งที นี่เขาเจ้า ฟังนี่ก็เหนือ ข้างเหนือพี่น้อง รถเหนือ เขาเจ้าเต็มรถอยู่ฟังนั่นก็ได้ มาทั้งที่ มาฟังนี่เป็นฮ้อยเวียดนามพี่น้อง นี่ ฮ้อยเวียดนามยังเข้ามาหลายคือเก่าพี่น้อง แน่นคือเก่า เขาเจ้าเข้ามาซื้อหลายคันอยู่ดิ รถพ่วงมันสองคันพุ่นบ่ ไปไสละร้อย ขึ้นไส ขึ้นส่งเวียดบ่ เต็มบ่เวียดมื้อนี้
เต็มคือเก่าแล้ว
เต็มผู้คันเนาะ ราคาคือเก่าหรือขึ้นกว่าเก่าอยู่
คือเก่าแล้วครับ
คือเก่า โอ้ ตัวอ้วนแพงเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าตัวอ้วนได้ราคาดีอยู่ เต็มรถคือเก่า มาหลายคือเก่า ซื้อตลอดแล้วพี่น้อง ฮะ โอ้ย เขาเจ้ากำลังลำเลียงขึ้นอยู่พี่น้อง นี่แหละคนที่มาซื้อ แต่ละนัดละนัดไผแน่มาซื้อก็เบิ่งเอาพี่น้อง เขาเจ้าก็เป็นฝั่งทางพี้ เป็นฝั่งทางเหนือทางนี้ ห้อยเหนือ นี่ไหลลุดๆ มานี่ โอ้ โอ้ย กำลังขนขึ้นมาพี่น้อง ไป โอ้ ฮอด 20,000 บ่นี่ บ่ฮอดเนาะ
ไม่สูง 140
โอ้ สูงเนาะ มันหันบางเนาะ
ครับผม
มันอ้วนก็สิฮอด 20,000 อยู่ดอก 17,000 พี่น้อง
อันนั้นเดมันที่ใส่มาค่ะ
กำลังลำเลียงขึ้นมาพี่น้อง
คือยังยืนคุยกับมันอยู่
ผมเหนือ
เอวนี่มันใหญ่กว่าเอวเด้เนาะ
อีก มาเรื่อยๆ โอ้ เขาเจ้าขนมา ได้ฮอดสามบ่ล่ะ
ฮะ
30,000 บ่ล่ะ
เออ ขายใส่กัน
ขายใส่กันเลยติ นี่แม่ลูก
เครื่องอะไร
ซื้อกันแล้วเขาเจ้าก็จูงขึ้นไปส่งเทิงๆ พุ้นพี่น้อง
เดี๋ยวนำหาผู้จ่ายเงิน
เออ ส่งแล้วบัดนี้นำมาเอาเงินเด้บัดนี้ อยู่ไสเด้ผู้จ่ายเงิน เอาควายไปขึ้นรถซะก่อน จั่งไปรับเงินทีหลัง บัดนี้ไปรับเงิน เพราะต้องรอธนาคารเปิดพุ้นเด้บัดนี้ เพราะว่าเขาเจ้าก็ต้องใช้เงินสด อันโอนเป็นบัญชีม้าพี่น้อง บ่ได้เด้คู่มื้อนี้ ซื้อขายโอนกันบ่ได้เด้ บัญชีม้าเด้ แต่ว่าคันต้องใช้เงินสดกัน เอาเนี่ยพี่น้อง บรรยากาศตลาดก็ได้ ทั้งอันบ้านโคกเจริญ อำเภอสว่าง สกลนครพี่น้อง เขาเจ้าก็ขนเข้ามาเรื่อยๆ งัวควายก็ได้ ขนมาเรื่อย เขาเจ้าก็ซื้อ ซื้อแล้วก็ขนขึ้นไปเทิงๆ พุ้นละ หม่องขายกับหม่องขึ้นรถอยู่คนละหม่องกัน นี่พี่น้อง เขาเจ้าก็ค่อยทยอยขน ขนขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ขายดีคือเก่าล่ะ ราคาก็ดี ก็คือตัวอ้วนมันดี ราคาดี เอา ดีมีแฮงพี่น้อง